อุ้ยครับปิดจุ่มเลยมั้ง อู้พอเป็นหมู่แล้วครับบ่มีคนเขาเดินนี่กำลังออกเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับมื้อนี้พบพ้อกัน อยู่เทิงป่ายูคาเนาะว่าจะพาพี่พาน้องมาหาเลาะเบิ่งเห็ดผึ้งขมครับหลังจากที่กลับมาจากไซเบ็ดก่อนนี่เฮาไปไซเบ็ดก็ขึ้นมาเลาะเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องมันหังบ่ออกบัดเฮาไปไซเบ็ดล่ะอู้แม่บ้านโทรไปว่าเขาได้เห็ดผึ้งขมเห็ดผึ้งยูคาลงไปว่าซั่นเทิงเห็ดผึ้งนกยุงก็อยู่โคกใหญ่แต่ว่าเฮาปานนี้แล้วบ่ไปแล้วครับโคกใหญ่ มาหาเห็ดผึ้งขมดีกว่า ยังสิมีลุ้นกว่าก็เก็บมาแล้วน้อยนึงครับ ก็ได้มาหน่อยหนึงเนาะบ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็เดินทางมากับบ่าวบอยครับ
ครับ
เป็นไดบ่าวได้หลายปานใดละ
เก็บมาหน่อยหนึง
บ่าวบอยก็ได้มาหน่อยหนึง <laughs> กำลังเป็นตูมครับแต่ว่าบ่บ่หนาปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
ออกมานะ
บ่ทันหนา
ออกห่างๆพอได้
ไปครับลุ้นกันเบิ่งลังหาไปซบหม่องมันออกหนาออกหมู่ใหญ่
พอได้ก้อย
พอได้ก้อยบ่ อื้อพี่น้องบานแล้วก็มีครับ ผึ้งขมหรือว่าผึ้งยูคาแล้วเนาะบางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นบ่คือกันครับ ปกติมาเวลานี่ก็ <laughs> บ่ค่อยทันคนปานใดเด้พี่น้อง อันนี้เป็นไม้ที่ว่าคนเขาบ่ค่อยถึงครับเฮาจังใดนี่ เป็นป่าใหญ่ก็ ปานนี้น่าจิ บ่น่าจะขาด สามสี่ร้อยคนละครับ <laughs> คนเก็บเห็ดผึ้งขมในป่าใหญ่เนาะ อันนี้เป็นป่าน้อยๆที่เฮามาเก็บนี่ครับ อืม ได้บ่ล่ะ ดอกบักใหญ่เลยครับ โอ้ยเสียดายเน่าแล้วก็มีพี่น้อง เอาเอาไว้เป็นเชื้อ เน่าแล้วก็มีกำลังออกก็มีครับ อู้นี่ยมหนึ่งพี่น้อง หายากเติบอยู่ครับมันหกโลกก็ ห้อยคนเก็บไปก่อนเฮาเนาะ มุมกล่องหายากครับเพราะว่ามันหกหกพี่น้องเป็นปลาหยาค้ามึง เน่าก็หลายพี่น้อง บางคนกะโทษบ่าวว่า ย้อนเจ้านี่ละคนแตกบ้านแตกเมียงมาเจ็บประสันพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่าวว่าท่านนี่ได้ ลงคลิปเห็ดผึ้งขมจักคลิปอยู่ โคกแตกหมดแล้วมันสิเป็นย้อนบ่าวได้จังไดเนาะครับ มาเจ็บก็ให้เขาเจ้ามาเจ็บรู้สิเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเก็บแบ่งๆกันกินไปล่ะครับบ่มี ของผู้ใดบ่บ่มีของบ่เอ่อขออภัยครับบ่มีผู้ใดปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมาเก็บก็สร้างเพิ่นแล้วเนาะครับ ถ้าเจ้าของปลูกไว้นะจังว่าเขาเจ้าถ้าเขาเจ้าไปเก็บ <laughs> บ่าวเว้าถูกบ่พี่น้อง <laughs> ปื๊ดดอกบักใหญ่เลยได้บ่อู้ ได้ครับได้ยังบ่เน่า พูดนะพี่น้อง เหนา นี่ได้อยู่ครับ ดอกไงเฮียง อุ้ยครับปิดจุ่มเลยมั้ง เบิ่งสภาพปลาเห็ดขมพี่น้อง อู้ เอาบอยกับหมุนงมงมงมอู้น้องพ่อบ่าวต่อ บ่าวต่อ โอ้เป็นตาเด็กก้อยบ่าวเอ้ย <laughs> แหลกแอแหลกขนาดหกปันได
เป็นตาจ้างไปย่ำหญ้าอยู่ให้
ยังสู่คนบ่ได้
มีเห็ดเขาที่เป็นย่ำให้มึงอยู่นั่นแหละ
อู้พอเป็นหมู่แล้วครับบ่มีคนเขาเดินนี่กำลังออกเลย ใส่ตาก่อนพี่น้อง เน่าครับ อู้ผมหมดลิ้น อู้ต่อจังปวดเลยนะพี่น้อง ขับบชัดเบ้าขออภัยเด้อพี่น้อง หนามหวายครับ เบิ่งจุ่มนี่พี่น้องถ้าเอาได้เบิดทุกดอกนี่ว้าย งามเลยครับ ครับพี่น้องสิกลับบ้านแล้วบ่ไหวแล้ว โอ้ห่าง เออเฮาอาจจะมาสาย เกินไปเนาะ <laughs> เพิ่นผู้ลงไปแล้วก็มีแต่ก็บ่ได้ได้เกินกันเพราะบ่ได้ดอกครับมาก่อนก็ได้เฮ็ดมันออกบ่เต็มที่เนาะ มันออกแบบไหนก็บ่ฮู้ล่ะพี่น้องพวกที่ออกไปก่อนหนาวแล้วก็มีพวกที่กำลังเป็นจูมเป็นจีน้อยๆนั่นก็มีคือกันเนาะเออแบบนี้เห็ดละโงกก็สิบ่ออกคือกันเห็ดผึ้งขมบ่เนาะอ่ะเบิ่งผลงานดีกว่า เบิ่งผลงานของเฮาสองคน อันนี้ของบ่าวดอน ได้ก้อยอยู่ครับได้ก้อยอยู่ได้กินอยู่ดอกแต่หังบ่เต็มตาเนาะของบ่าวบอย โอ้บ่าวบอยคือเอาแต่ดอกงามๆแท้
คนผู้งามเนาะ
โอ้บัดนั้นเฮาคือได้แต่เฒ่าๆเลยล่ะพี่น้อง โอ้ดอกงามอยู่ตัวเนี่ย ว้าโอ้ดอกใหญ่ก็ได้เนาะพี่น้องสุดยอดครับ <laughs> อ่ะก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินกันคือเก่านั่นล่ะหาหยังก็บ่เป็นเก่าปานใดดอกพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ก็ได้โอ้ ก็สิขึ้นไปรอเบิ่งเห็ดโคกอยู่ล่ะครับก็ถ้ารุ่นคลิปต่อไปเนาะสิเป็นจังใดเห็ดโคกเฮาก็ได้ก็น่าจะ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดไปละครับเบ็ดก็ถ้าเห็ดบ่ออกพุ่นละเฮาจังสิได้ไปใส่ไปหาเนาะ เอาครับสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหละครับจึงได้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ